สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม crazykornoni นะครับอยู่กับเกมมือถือจีนนะครับแนว Turn-based นะฮะ อ่า Rakshasa
虚除
Street
区区蝼蚁也敢在此
ประมาณนั้น <laughs> ไม่ว่าเสียป่ะ เออนะครับผมภาพก็
震碎！
สวยดีมันมาคือเป็นแนวอนิเมะนะครับผม แนวอนิเมะของญี่ปุ่นนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ของจีนสิเออนะครับเพราะมันภาษาจีน นะครับว่าเราไปดูระบบข้างในกันเลยแล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคครับเข้ามาแล้วนี่ก็เป็นแบบ เมืองเมืองอะไรนี่แหละนะครับผมจริงๆก็อ่านไม่ออกเลยนะครับผมก็ อ่า ในเมืองมันก็จะกดได้ นะครับว่าแบบเข้าไปในเมนูอะไรตรงไหนนะครับผมถ้าใครอ่านออกก็ดีไป นะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้นะครับกดที่ Open ก็คือเป็นการลุยด่าน นะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลยว่าเป็นอะไรยังไงกันตัวเกมคิดว่าน่าจะมีแบบโหมด hard ด้วยนะเนี่ยเป็นสีฟ้ากับสีแดงถูกไหมครับ อ่ะเราไปเลยแล้วครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นการ อ่าเข้ามาที่ในเรื่องของ ศัตรูที่เราต้องเจอนะครับจัดทีมตรงนี้ กดเข้าไป แน่ วิธีจัดทีมก็เลือกเลยนะครับจะเอาใครเข้าจะเอาใครออกนะครับผมส่วนตรงเนี้ย มันเหมือนเป็นไอตัวแบบคือพอเราอันติเต็มมันจะแปลงร่างได้เออประมาณนี้แล้วกัน นะครับ เท่าที่รู้นะ อันนี้เป็นค่าพลังของศัตรูกับเรานะครับผมก็เทียบเทียบเอา ตรงนี้กด ไม่รู้กดกดไม่ได้นะครับประมาณนี้ โอเค กดตรงนี้มันก็จะไปลุยเลยนะ ปับ จบค่ะนะ อ่าเข้ามาก็จะมีเนื้อเรื่องนู่นนั่นนี่นะครับถ้าใครสนใจก็
原来一直跟在。
อ่านเอาเองนะครับผม skip ก็ปุ่มตรงนี้ด้านบนเมื่อกี้ นะครับตัวเกมเรามี auto ให้ นะครับแต่ว่าออกก่อน ตายแล้ว ชึบ อ่ะ
震碎他！
นี่มาตายมาเลยเห็นไหมมันจะแปลงมีตัวแปลงร่างแบบนี้ นะครับก็คืออันดับแรกมันจะเป็น turn-based ถูกไหมไอ้ซึ่งในตรงนี้ผมไม่เข้าใจก็คืออะไรเหมือนกันไอ้ค่าพลัง ไอ้ค่าลูกแก้วเนี่ยตรงเนี้ยกดลงมาปุ๊บ เนี่ยไม่รู้คืออะไร นะครับ ไม่มั่นใจว่ามันคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ งงเอาพูดตรงๆนะครับเนี่ยเนี่ยมันมีอธิบายไงแต่ผมอ่านไม่ออกนะแป๊บหนึ่งละกัน อ่ะ อ่านไม่ออก <laughs> มั่วกันเองแล้วกัน นะครับผมโอเคอันดับแรกคือนี่เราเลือกโจมตีมันจะเลือกไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยนะครับก็คือมันจะโจมตีตามที่มันยืนนะครับผมก็เรากด skill ครับปึ๊บเห็นว่าจะมีการ ให้เลือกใช้สี่ skill นะครับผมก็ อันนี้มีแค่สามใช่ไหมก็ได้แค่นั้นนะครับเพราะนอกนั้นมันติด delay อยู่ถูกไหมครับ จัดไปก็กดตรงนี้ครับ มันก็จะปล่อยท่าเธออะไรออกไปอะไรประมาณนี้ นี่ อะไรทำนองนั้นเนี่ยเนี่ยมันตรงนี้ไม่เข้าใจคืออะไรเหมือนกัน นะเพราะกดแปล Google Translate ก็ อ่านไม่ออก <laughs> จบไหม เนี่ยเหมือนจะ เท่าที่ดูนะเหมือนเวลาใช้ skill อ่ะเนี่ยตรงนี้มันจะลบห้า นี่ลบหนึ่ง เนี่ยลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอาจจะเป็นแต้มนี่หรือเปล่า แต้มไม่ใช้ skill หรือเปล่านะครับผม อะไรทำนองนี้นะ อืมอืม วางไปอืมโดนยิงโอเคเรียบร้อย turn ที่สี่ครับผมนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราจะลองดูมันบวกหนึ่งจริงไหมนะครับ เอ๊ะไม่ได้เดี๋ยวลองดูว่านี่ลบสี่จริงไหมเดี๋ยวลองใช้ท่านี้แล้วกัน ปั๊บปั๊บอันนี้เราใช้ท่าแบบไม่เสียอะไรก่อน สี่อ่าเห็นไหมพอสี่ปุ๊บตัวนี้มาแล้วอ่าโอเคคิดว่าน่าจะเป็น เอาไว้ใช้ skill เออนะครับนี่ก็ของศัตรูเนาะใช่ไหม นะครับมา อันนี้บวกหนึ่ง บวกอีกหนึ่งอ้าวมาจัดไป
我的手下
แปลงร่างครับผมแน่
没有。
หัวเขาให้ อืม อะไรประมาณนี้อ่ะโอเคก็คิดว่าน่าจะเป็น มานาในการใช้ skill นั่นแหละอ่ะประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ บับโอ้ย เรียบร้อยครับผมก็การเล่นก็จะทำนองนี้ ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับ ช่วย โอเค พอเข้าใจเนาะ <laughs> นะครับผมก็ผ่านผ่านไปเรื่อยๆนะครับทำให้ได้พยายามได้ให้ได้สามดาวเนาะก็จะมีของรางวัลให้รับ เรื่อยๆนะครับตามต่อมาก็จะเป็นอย่างนี้ถ้ากดอันนี้ล่ะ มันก็จะเข้าไปเลยนะครับไปทำการต่อสู้ ศัตรูเลย
有妖气，
อะไรประมาณนี้ละกันนะครับผมนี่
请出
เจอพวกนี้นะฮะอ่ะโอเคครับผมกดออโต้ไปครับก็ง่ายง่ายดี นะครับก็ให้ดูกันอีก สักหนึ่งครั้งแล้วกันว่ามันเป็นอะไรยังไง
震碎它！
我的手下没有弱者。
ด่านด่านก็สู้นานกันเหลือเกินโอเคครับผมไปดูระบบอื่นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะเหมือนกัน นะครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปเลย โอเคครับระบบอื่นๆกันบ้างนะครับผมอ่ะเราเริ่มจากด้านล่างแล้วกันไปดูด้านล่าง นะครับอันแรกเลยนี่เป็นกลมๆอะไรพวกนี้นะครับมันคืออะไร คลิกเข้าไปครับมันเหมือนจะเป็น skill ใช่ไหม นะครับคงใช่แหละมันคือ skill นั่นเองนะครับสามารถอัปเกรดได้โดยใช้แต้มพวกนี้ นะครับนอกนั้นก็จะต้องหาตัวละครมาปลดล็อกนะผมคิดว่าเพราะมันเป็นรูปตัวละคร นะครับหาได้จากไหนก็ เปิดกาชาเอา นะครับ เออนะแป๊บหนึ่งแล้วกันมีการอัปเกรดแล้วก็อันนี้คืออะไรวะ อันนี้ก็น่า อันนี้จะเป็นอีก skill ใช่ไหมครับน่าจะใช่แหละเออนะ โอเค ประมาณนี้ งงอันนี้ตัวละครแน่นอน
震碎它！
นะครับตัวเกมจะสอนแหละตัวละครตอนนี้มีแค่นี้ นะครับอีกตัวหนึ่งก็มีแค่เศษนะครับผมกดเลือกตัวละครนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับเราสามารถเข้าไปอัปเกรด
胆敢震碎它！
ซึ่ง ก็ยังไม่มีอะไรให้อัปเกรดนะครับ มีแต่ดาวเห็นไหมเราต้องใช้ เศษตัวละครแบบนี้ เนี่ยอันนี้เป็นเศษอิสระไอ้ตัวละครอิสระใช่ไหมเราก็กดได้ นะครับผมก็เป็นการอัปเกรดตัวละครเริ่มดาวนะครับผมแค่นั้น นั่นสามขีดสิบ นะครับนี่เป็น costume
震震震震碎它！
นะครับตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาวุธนะ ให้ดูกันทำนองนี้แล้วกันอันนี้ก็
震碎它！
หน้าต่อปกติทั่วไปนะครับ status ทั่วไป นะครับผม
胆敢
我的手下没有弱者，速战速决吧。
โอเค อีกหน้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นในนี่ ไอตัวแปลงร่างอ่ะเออนะครับตอนนี้มีแค่สองตัวละครที่สามารถ แปลงร่างได้ นะครับ นะฮะก็กดกดอัปเกรดได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นเป็น skill ใช่ไหม เออนะครับ ก็อัปเกรดโดยใช้เนี่ยพวกนี้ นะครับเดี๋ยวรอ level up อ่ะ ต้องรอเลเวลเพิ่มอ่ะไม่รู้ทำไงผมก็อัพเต็มไปแล้ว <laughs> อันนี้คือใช้ โอ้ใช้ อาร์ เอส อาร์ เลยในการเพิ่มดาวนะครับผม ก็โหดใช้ได้ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยตอนนี้มันจะมีให้กดนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเต็มยี่สิบไงคิดว่าน่าจะต้อง เพิ่มดาวนะครับหรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันแบบว่า อ่า max level ที่เพิ่มขึ้น นะฮะอะไรประมาณนี้ ต่อไปอันนี้ครับผม มันคือกราชปองนะครับ เปิดได้ไหมวะ อ่ะ ไม่ให้เปิดพอดีครับผม จัดไปครับ โชว์เลยการเปิดกราชปองเกมนี้ อื้อหือโดนหนังสือมาใช่ไหม ยังไง ไอ้ชัว วิ่ง เป็นไงตัวละครมา อ่ากดแบบนี้เลยแล้วกันครับ เอส อาร์ หนึ่งตัว นะฮะ ก็โอเคครับผม ตอนนั้นก็เป็นเศษไปนะ อันไหนที่มีแล้วนะครับ มา เปิดให้หมด มีอะไรก็เปิดให้หมด Let's go ไอ้ยะ ประมาณนี้ ส่วนนี้เป็น อากาชาของไอตัวแปลงร่างนะครับ แล้วก็จัดไปครับผม นี่เปิดคนละแบบเป็นไง ก็เป็นการเหมือนกันดีกว่า <laughs> โอเคครับผม วิ่งวิ่งวิ่งนี่มี เอส อาร์ ครับผู้เฒ่า อ่ะ นอกนั้นก็ซ้ำๆกันนะครับ เอส เอส อาร์ มาไหม เอส อาร์ เหมือนเดิมนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู ชิป ชิง นี่เห็นไหม ตัวละคร เยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ย มันจะมีการใช้ไอ้ค่า ไอ้สีแดงๆ ค่าเพชร อ๋อ โอเค ต้องมาดูตรงนี้ นะครับ ก็เราก็เลือกครับผมว่าจะเอาตัวอะไรมาแปลงร่างของตัวนี้ เกียนว่ะ นะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้ สีแดงหมดเลยอย่างเงี้ย มันกว่าจะเก็บไอ้เพชรสีแดงหมดมันมันนานไง เออ เราก็ต้องเลือกใช้เอา อะไรประมาณนี้ อย่างนี้สีแดงสองตัว เฮ้ย โอ้โห เฟี้ยวว่ะ อ๋อ อ่ะ กดเข้าไป ปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ เลเวลหนึ่ง แล้วกด up level นะฮะ แล้วก็มา up ตรงนี้ครับ โอ้ย up ตรงนี้ นี่ฮะ up ต่อเลยครับผม ก็คือประมาณ เหมือนแปดขั้นมั้งนะครับ แล้วก็ up แบบว่า ให้เป็นเลเวลยี่สิบนะครับ แล้วก็อัดให้เขาเป็นเนี่ยเลเวลยี่สิบเต็มนะฮะ แล้วก็จัดต่อ ปึ๊บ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  มาก็ความสามารถนะครับ ทีนี้ก็ต้องแบบ อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็น จำเป็นต้องเพิ่มดาวนะ เออ นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็น max level อะไรอย่างเงี้ย นะครับผม <coughs> อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้มีอะไรขึ้นมานะครับ อ่า นี่มีสกง skill ขึ้นมา เห็นไหมครับ กดเลยครับผม วิ่ง สามารถอัพได้ นี่ อันนี้คืออะไร สองท่านนี้รวมกันเหรอ อ๋อ เหมือนเหมือนทำให้เป็นอ่าเหมือนทำให้เลเวลเพิ่มอะฮะ ก็คือต้องใช้เศษของ ไอตัว ตัวเนี้ย <laughs> ไม่รู้ตัวอะไร ปุ๊บ ใช่ไหม นี่ เลเวลก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ ส่วนอันนี้ไม่มีนะ ต้องใช้ ต้องต้องหาเอาเอง นะครับผม อ่ะ ทำนองนี้อ่านนี้ก็ปลดล็อกปุ๊บใช้เศษใช้อันนี้ นะครับอ่ะหมดแล้ว นะครับ skill นี้ก็เหมือนกันใช่ไหม ปุ๊บใช้ อ่ะ อ่ะทีนี้เรามีตัวละครเยอะเดี๋ยวเราลองไป ตอนจะจบเดี๋ยวลองไปสู้อีกสักทีหนึ่งเพราะว่ามันน่าจะใส่สกง skill อะไรได้เยอะ นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนนี้ก็เป็นกระเป๋า ปกติโง่ๆไม่มีอะไรนะครับ โอเคด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อันเนี้ยทำตามภารกิจคิดอะไรไม่ออกจิ้มตรงนี้ครับผม มันจะไปตาม quest ตามอะไรแล้วก็ทำผ่านตรงนี้เอาก็ได้นะครับถ้าไม่รู้จะไปไหน อันนี้ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรเหมือนกันนะอ่านไม่ออก อันนี้ก็เป็นข้อความเอาไว้รับ item นะครับไปกลับไป สมุดนะครับผม คิดว่าน่าจะเป็น พวก ของรวมเนาะเนี่ย รวมจริงๆด้วย ตัวละครอะไรยังไง ตัวไหนยังไม่มีนะครับ เข้าไปดูได้เลย นะฮะ อะไรทำนองนี้ก็จะมีหลากหลาย หลากหลายคัมภีร์แล้วกัน นะครับเรียกไม่ถูก โอเค ระบบเพื่อนเนาะใช่ไหมนี่ มีใครมาก็ไม่รู้ add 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 ไป นะครับเดี๋ยวคุณก็ add add ไป กดนี่เลยก็ได้ปุ๊บจบ อะไรทำนองนี้แหละนะครับเดี๋ยวลองลองกันดูส่วนนี้เป็นเป็นกิจกรรม นะครับเป็นกิจกรรม รับของรางวัลบางอันก็จะเป็น อะไรนะเสียเงินอะไรเงี้ย เนี่ยเป็นกิจกรรมช่วงนี้นะครับ เนี่ยได้รับไอ้ตัวนี้ด้วย นะครับก็จะทำ quest เอานะครับก็ อ่านภาษาจีนออกก็ตามนั้นเลยอ่านไม่ออกก็มั่วๆไปนะครับหรือไม่ก็ ลองเล่นขำๆดูก็ได้แล้วก็รอเป็นภาษาอังกฤษนู่นนั่นนี่นะครับนี่ก็แล้วแต่ละกันอันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะ โอเคครับผม รับของรางวัลกันขำๆไปก่อน อืม โอเคทีนี้เราก็ เฮ้ยมันมีอะไรให้อัพอีก มันมีให้กดอัพนะครับแล้วก็ต้องอัพสิ อ๋อนี่ไงเป็น skill เพิ่มเติมของไอ้สายแปลงร่าง อ๋อเป็นอย่างนี้ ปุ๊บเราก็ใส่ ใช่ไหม ใช่ ตัวนี้เหมือนกันครับอ๋อเราเปลี่ยนได้นี่หว่า อ๋อเปลี่ยนได้ตามแบบ แล้วแต่เราเลยอ่ะฮิวใส่มาหน่อย เฮ้ยเจ๋งนะ ผมว่าโอเคเลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะใช้ตัวนี้ อ่า ส่วนสองอันนี้คงจะเป็น skill ปกตินะครับตอนนั้นใส่ไม่ได้ อันนี้อาจจะเป็น skill passive ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ ลองไปลุยสักครั้งหนึ่งแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เรามาดูระบบ หาระบบนี่ก่อน setting ตรงไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ละ วันนี้ยิ่งไม่ใช่ใช่ อ๋อไอ้บ้าเอ้ย setting อยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค ตามนี้ อ่ะ ไปลุยกันเลย นะฮะ ว่าโอเคครับผม นี่มีแบบเป็นอนิมงอนิเมะให้ด้วยนะครับ
别来了。
ก็ ก็ลองดูแล้วกัน มาครับผม เฮ้ยอ่ะหอผ่านด่านเลยเหรอ จัดอะไรนิดนึงนะครับ นี่มี เอส อาร์ เอส อาร์ ใช่ไหม คือตัวละครไม่ต้อง ไม่ต้องอัพเลเวลนะ เหมือนมันจะเลเวลตาม ตามตัวละครอื่นๆ เพราะไหนได้มาก็เลเวลยี่สิบหมดนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะชอบตัวไหน นี่สิ แดงจริงๆควรจะเอาสีฟ้าขึ้นมาบ้างนะครับ มันจะได้แปลงร่างได้หมดไง <coughs> โอ้ นี่ใส่ครบแล้ว skill นิสตู ไปลุยกันเลย Let's go
端的情况下，
บายครับผม
炎黄炮。
มันจะมี skill เพิ่มไหมอืมโอเค skill ตัวละครอ่ะไม่เพิ่มหรอก แต่มันจะไปเพิ่มตรงนี้ ตรงอ่า skill แปลงร่างครับผม โอ้โหแปลงร่างนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยว
震碎他！
นะฮะ โอเคผมเดานะไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหมเนี่ย skill ที่ใส่มา เออ เออเออเออเป็น skill ที่ใส่มานะครับ เพราะผมจำรูปได้ นะ โอเค ไปอืม อือหือฟาดยับ อะไรประมาณนี้แหละนะครับผมก็ โอเคประมาณนี้แล้วกันคิดว่า คือมันจะมีให้ เลือกทั้ง
我的手上
ตัวละครแล้วก็เลือกทั้งไอตัวแปลงร่างครับแล้วก็ในเรื่องของ
没有。
skill เนาะเกมหลักๆก็จะประมาณนี้ นะครับผม อ่าพอตัวละครตัวนั้นตายก็จะเปิดมาเป็น ตัวละครเดิมตัวละครหลักแล้วกันที่เราใช้อยู่ นะครับก็อ่ะฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับสำหรับ วันนี้ไปละนะฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ